สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆไปหมายลับสักที่หนึ่งนะครับ ใครจะไปคิดครับว่าพระสมุทรเจดีย์เราก็มีทะเลเหมือนกัน มีหาดทรายด้วยนะครับ ผมก็ใช้วันหยุดว่างๆของเย็นวันเสาร์เนี่ยแหละครับ ใช้เวลาไม่นานนะฮะ เพราะว่าบ้านผมก็อยู่แถวประชาอุทิศนี่เองนะ วิ่งรถจากบ้านไปก็ประมาณสิบกว่าโลนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ไปดูนะครับว่าทะเลพระสมุทรเจดีย์จะเป็นยังไงนะฮะ ก็เผื่อเพื่อนๆอยู่แถวนี้นะครับ เย็นๆไม่รู้จะไปเที่ยวไหน อยากออกไปขี่รถเล่นกันก็ลองดูนะฮะ เผื่อเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกเล็กๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่ามันคือตรงไหน มีอะไรให้สังเกตเลยนะลองก่อนถ่ายไปเรื่อยๆนะ สังเกตเสาสองต้นนี้แล้วกันจะแหวกเป็นทางเดินเข้าไปเลยมีรอยตัดต้นไม้อะ
ของอยู่ใต้เบาะเหมือนมาเข้าป่าเข้าพกกันยังไงก็ไม่รู้
นี่วันนี้เรามาแคมปิ้งกัน เอา เปิดบอกกัน นี่แคมปิ้งโอ้โหของเก็บของของแบบว่ายังเหลือๆดูนะ ใส่ขนาดนี้นะ ยังเหลืออีกบานเลยไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในว่าเป็นไง เดี๋ยวล็อกรถก่อน รถจะออกด้วยเดี๋ยว
ก็มีนักท่องเที่ยวเดินออกมานะคะ ใช้คำว่านักท่องเที่ยว
เราเหมือนผู้ประสบภัยยังไงไม่รู้อะ
คือพี่อาร์ตพาหนูมาแต่ละที่นี่ไงเนี่ย
จะไปว่าถึง
เอ้ยไปก่อนข้ามไปก่อนเดี๋ยวตามไป
เกือบกูแห้งสูงบัดที่นี่
โบ stop ก่อนเชื่อเขาแล้วเก็บ ทางเข้าโคตรทุลักทุเลเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โหกว่าจะเดินมาได้แม่เละเลยเพราะวันนี้มันเหมือนแบบโดนฝนไว้อะเดินเข้าลำบากมากเลยวันนี้นะฮะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปดูข้างในกัน นี่แหละครับ ทะเลของพระสมุทรเจดีย์นะครับ ก็เป็นหาดทรายเหมือนทะเลทั่วไปเลยนะครับ แต่ว่าให้ดูเลยนะฮะ ถ้ามันไม่มีขยะมันจะดีมากเลย เห็นไหมอืม คือวันนี้ขยะเยอะมากเลยอะถ้าไม่มีขยะเนี่ยมันก็คือหาดทรายเรานั่งเล่นได้เลยนะครับ เนี่ย แต่มันมีขยะเยอะมากๆเลยเนี่ย เพื่อนๆดูดิ อืม เต็มหาดไปหมดเลยอ่ะ ถ้ามันไม่มีอ่ะขยะมันจะดีมากเลย ผมว่ามันก็เป็นที่แบบอยู่ใกล้ๆพระสมุทรเจดีย์ใกล้ๆบ้านเราอ่ะนะฮะมันไม่ไกลเลยนะครับบางทีเราก็อาจจะแบบเออมานั่งชิลๆอย่างคนนี้ <laughs> นั่งชิลเห็นว่ามีน้ำมีขนมนะเออแคมปิ้งเต็มตัว แต่ที่เนี่ยมันขยะเยอะไปหน่อยนะครับเนี่ย นะ มีเสียงคลื่นเสียงอะไรครบหมดทุกอย่าง แต่มีแถมขยะเยอะมาก ถ้าทุกๆคนช่วยกัน อย่าทิ้งอะไรลงน้ำมันก็คงจะดีกว่านี้นะฮะเนี่ย ยาวเลยมันมีถึงนู่นเลยนะเห็นไหมไปได้อีกตรงนู้นอีกอะตรงนั้นก็ดูจะสะอาดกว่าตรงนี้หน่อยนะ เออเห็นมีคนมานั่งตกปลากันนะครับ เออ วันนี้เราก็มาขับรถเล่นใกล้ๆบ้านนะครับ อืม ใครจะไปคิดนะครับว่าป้อมพระจุลจะมี ทะเลน้อยๆเป็นหาดน้อยๆที่มีหาดทราย อยู่ตรงนี้ให้เรามาเดินเล่นได้นะฮะแต่เราโชคไม่ดีตรงที่ว่าเรามาแล้วเราเจอขยะเยอะมากนะครับ โอเคอยู่นะ ก็ถือว่าเรามา ขับรถเล่นเล็กๆใกล้ๆบ้านนะครับ ถ้ามีหน่วยงานไหนดูก็ เกณฑ์คนมาช่วยกันหน่อยได้ไหม ถ้าเก็บขยะดีๆเนี่ยมันเป็นแหล่งเลยนะเพราะว่ารถนะจอดรถกันเยอะเลยนะ จอดรถกันแล้วเข้ามาพาเด็กมาเล่นนงเล่นน้ำผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะที่สวนกันตอนเดินเข้ามานะ มันมีคนแคมปิ้ง <laughs> หาดทรายก็แบบทรายจริงๆจังๆเลยนะดูดิ เออไม่ใช่แบบหาดทรายปลอมนะ หาดทรายจริง นะ เออ ถ้าไม่มีขยะเลยแจ๋วเลย โอเค วันนี้ก็มาเที่ยวใกล้บ้านประมาณนี้แหละครับใครอยากจะมาก็ ขับเข้ามาทางป้อมพระจุลเนี่ยแหละครับเลยโรงเรียนป้อมพระจุลมานิดเดียวครับสังเกตซ้ายมือ มันจะมีทางแบบเหมือนเขาตัดไม้เป็นทางไว้อะเป็นช่องเลยช่องเดียวนั่นแหละนี่แหละครับเดินทะลุมานี่เลย หาไม่ยากครับ ผ่านสะพาน มาประมาณ สะพานที่สองแล้วก็เจอเลยไม่ใช่ไม่ไม่นับรวมสะพานใหญ่ที่ว่าเราข้ามข้ามมานะสะพานเล็กๆอะตรงๆอะผ่านมาสองสะพาน โอเคครับงั้นก็ลาไปด้วยบรรยากาศประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยววันหน้ามีที่เที่ยวใกล้ๆบ้านตรงไหนอีกก็เดี๋ยวเขาจะมานำเสนอกันอีกนะครับ โอเคครับสวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะ